สวัสดีครับ วันนี้ไปเดินตลาดนะครับ ก็บังเอิญไปเจอแผงพระนะครับ ก็ไปเห็นพระองค์นี้นะครับ ที่ทำล้อพิมพ์ หลวงปู่ทวด พิมพ์กรรมการปี สองสี่เก้าเจ็ด มานะครับ ก็ อยากให้ท่านได้ดูกันนะครับว่า บล็อกที่ทำเลียนแบบเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เขาทำบล็อกได้ชัดเจนนะฮะ เนี่ยทำบล็อกได้สวยงามครับ นะฮะ ก็องค์นี้ก็น่าจะมีมวลสารร้อยแปดเหมือนกันนะครับ อ่า นะครับนี่เห็นริมฝีปากแก้มนะครับรอยขีดมีนะครับ ดวงตาใกล้เคียงนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับรอยหน้าผาก กดไม่ค่อยติดนะครับ แต่บัวคล้ายๆนะฮะแต่ว่า ไม่เหมือนนะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน แต่ช่วงขา ช่วงแขน การวางมือนี่สวยงาม ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับ เนี่ยมือที่ประสานกันนี่นะครับ นี่สวยงามเหมือนกัน เป็นข้อมือมีชายผ้าจีวร ล่องสังกติคมชัด ถ้าคนไม่เห็นองค์จริง นะครับก็คิดว่าองค์นี้น่าจะใช่ปี สองสี่เก้าเจ็ด ถ้าเนื้อเก่ากว่านี้นะ องค์นี้ลอง เก็บไว้อีกสักยี่สิบปีเนื้อก็ต้องเก่าแห้งนะ แต่นี้เนื้อเขายังใหม่มันเยิ้มอยู่ยังไม่มีความแห้งของเนื้อพระ นะครับรอยด้านข้างก็จะเป็นการทำแบบสำเร็จรูปนะของ พระสมัยใหม่เลยนะครับ ไม่เหมือนกันหล่อหุ่นเทียนเหมือนของหลวงปู่ทิมนะ เศษว่านต่างๆเห็นไหมครับเยอะแยะเลยนะครับโผล่ขึ้นมา เต็มองค์พระเลยนะครับ แต่เนื้อหาความเก่า ผ่านกาลเวลามาไม่ได้ที่ผมบอกว่าพระ ถ้าเราดูความเก่า ท่านก็มีโอกาสได้พระแท้แต่นี้เนื้อหาความเก่า ผ่านมาไม่ได้เม็ดว่าน ที่โผล่หรือผุดขึ้นมาน้ำว่าน ที่ผุดขึ้นมาตามผิวพระ ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะสิ่งสิ่งเหล่านั้นถ้ามีในองค์พระแท้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เม็ดว่านน้ำว่าน ที่แห้งเป็นสีขาวสีเหลืองอ่อน ที่จับตามพื้นผิวเนี่ย นะครับมันต้องผ่านกาลเวลาจริงๆถึงจะเกิดขึ้น พระองค์นี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับแต่การทำบล็อกแม่พิมพ์สวยงาม เห็นไหมครับเนี่ยค่อนข้างจะคม นะครับ นี่การแกะ แต่บัวนี้ไม่เป็นธรรมชาติฮะแข็งทื่อเลย ยังแข็งกระด้างนะครับแข็งกระด้าง แต่ร่องร่องเหล่านี้ค่อนข้างจะชัดอยู่นะฮะเนี่ยการกด ก็ได้ชัดเจนอยู่นะครับ แต่เนื้อหาธรรมชาติไม่ได้ผ่านการเวลามาไม่ได้ที่ผมบอกว่าการเวลาเท่านั้นที่จะเกิดความเก่า นะครับสิ่งเหล่านี้มันผ่านมาไม่ได้ต้องใช้การเวลา ถึงจะมีเนื้อความเก่าและความแห้ง นะครับแล้วก็ ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูพระองค์จริงนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้คือพระที่ทันยุคสองสี่เก้าเจ็ด เขาจะมีความแห้ง แห้งและเป็นธรรมชาติ บัวก็จะพลิ้ว เป็นธรรมชาติไม่ ไม่แข็งกระด้างดูอ่อนช้อยงดงามนะครับ นี่ เท้าก็ไม่ค่อยชัดมากมือ นะครับ การวางมือแล้วก็ แขนแล้วก็ชายผ้านะครับ ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ นะครับนี่ มีความแห้งและน้ำว่านเห็นไหมครับน้ำว่านก็จะออกมาตามพื้นผิว เนี่ยน้ำว่าน นะ เนี่ยต้องผ่านการเวลาจริงๆนะครับแล้วก็จะมีเม็ดแร่ต่างๆ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเหลือง เป็นธรรมชาติที่ออกมาจะไม่มีมากมายนะครับเหมือนพระที่ องค์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ธรรมชาติของบัว เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้พระเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เนี่ยเม็ด เม็ดว่านต่างๆโผล่เนี่ย นะครับ เนี่ยบล็อกแม่พิมพ์ธรรมชาติเนี่ยนะครับ หลังอูม หลังอูม นะครับนี่ มีรอยนิ้วมือกดเนี่ยเห็นรอยนิ้วมือไหมฮะเนี่ยรอยนิ้วมือ เนี่ยรอยนิ้วมือ เนี่ยรอยนิ้วมือต้องไม่ชัดเจนมากนะเลือนลาง พระผ่านเวลานานแล้วเม็ดแร่ แร่กิมเซลนะครับพระใหม่ไม่มีนะ หาสายแร่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ มีในบ่อเหมืองแร่คุณอนันต์ นานแล้วนะครับเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เนี่ยเม็ดเนื้อว่านต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย ผุดออกตามพื้นผิวเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดเนื้อว่าน เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยกลมๆเหล่านี้เต็มเลยต้องเกิดขึ้นตามพื้นผิว เราต้องใช้กล้องขยายดูนิดนิดนึงจะเห็นชัดเจนเนี่ยเม็ดอย่างนี้นะมี ถ้ามีอย่างเงี้ยพระแท้แน่นอน เราไม่ต้องไปถามใครแล้วก็มีแร่กิมเซล นะครับเนี่ย เม็ดน้ำว่านต่างๆเนี่ยเล็กๆดำๆ ผิวเขาเนี่ย ขาว ดำแดงมีนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่จะเกิดขึ้น เนี่ยแขนเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยรอยจีวรเนี่ย เห็นไหมสายผ้า เป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้ชัดเจนเหมือนพระที่ แกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับเพราะมีการแกะบล็อกให้ชัดเจน เพราะยุคนี้นี่การทำ พัฒนาแล้วก็เจริญแต่สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติความเก่าเหล่านี้ นะครับทำไม่ได้ ธรรมชาติความเก่าเหล่านี้ทำไม่ได้ต้องผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับ อย่างน้อยต้องเจ็ดสิบกว่าปีขึ้นนะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับดูกันดูนะฮะ เห็นไหมครับ ธรรมชาติพระแท้ กับพระย้อนยุคทำขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติความเก่าและ ใบหน้า เห็นไหมครับธรรมชาติจะงดงามกว่าพระเก่าพระโบราณนะครับเนี่ย เนี่ยผิวยังทำไม่ได้เห็นไหมครับผ่านกาลเวลามาไม่ได้ครับ ต่างจากพระองค์นี้แห้ง แห้งเป็นธรรมชาติ เนี่ยผิวจะแห้งเป็นธรรมชาติเลย นะครับนี่ รอยปริรอยแยกเป็นธรรมชาติ องค์นี้ไม่มีรอยปริรอยแยกผ่านเวลามาไม่ได้ครับผ่านเวลามาไม่ได้นะครับ พระองค์นี้ทำมาไม่กี่ปีนะครับนะผมสังเกตอยู่แล้วนะครับทำย้อนยุคได้สวยงามนะครับ ถ้าเป็นพระ เกจิปัจจุบันสร้างก็ถือว่าเป็นพระที่งดงามขององค์ท่านที่สร้างไว้สืบทอดศาสนาเหมือนกันนะครับเราจะไม่บอกว่าเป็นพระปลอม อาจจะเป็นหลวงพ่อ ที่แกตั้งใจสร้างพระเป็นขององค์ท่านเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ แต่ใช้ บล็อกแม่พิมพ์ปีสองสี่เก้าเจ็ดมากดทำบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึง ความคล้ายคลึงกับบล็อก สองสี่เก้าเจ็ดเห็นไหมครับมีความคล้ายคลึงนะครับ นี่นะครับ ก็บังเอิญผมก็ไปได้มานะฮะเดินตลาดก็ อยากให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ วันนี้วันดี วัน พ่อของเรานะครับ รอห้านะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะครับที่ท่านได้เลิกทาส ให้คนไทยได้เป็นอิสระจากการเป็นทาสนะครับถือว่า ท่านได้ทำคุณความดีให้กับประชาชนเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ เราก็ มีความรำลึกถึงบุญคุณพระคุณของพระองค์ท่านนะครับตราบจนลูกหลานสืบต่อไปไม่มีวัน สาบสูญหรือ สูญหายไปนะครับให้คนไทยจงอนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อระลึกถึงพระคุณของท่านนะครับ อ่า นะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับได้หยิบพระที่ ทำแกะบล็อกมาให้ท่านดูนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เขาทำบล็อกแม่พิมพ์ได้แต่เนื้อหาความเก่าเขาทำไม่ได้นะครับ บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยสามารถเอาบล็อก พิมพ์เดิมไปกดนะตกแต่ง ในบล็อกนิดหน่อยก็กด ขึ้นมาได้ชัดเจนนะครับ แต่ความเก่าการเวลาผ่านมาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อยากให้ท่านไว้ศึกษาเรียนรู้กัน บางทีเราศึกษาพระเนี่ยเราก็ต้องเปรียบเทียบ กับพระ แท้กับพระปลอม เราจะได้รู้ว่า ธรรมชาติความเก่า สิ่งต่างๆมันผ่านการเวลามาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดกล้องให้ดูนิดนึงนะฮะพระองค์ที่ทำปลอมนะครับ อันนี้เป็นพระที่ทำมาล้อ เลียนแบบ บล็อกสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์กรรมการของ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับก็คือเราดู ลักษณะความเก่าผิวเนื้อเนี่ยยังไม่ผ่าน นะครับ แต่เราใช้กล้องอย่างนี้เราก็จะเห็น ความเก่ากำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าผ่านเวลา ยี่สิบ กว่าปีถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับ ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ ยี่สิบ กว่าปีองค์นี้จะแห้งกร้านแล้วก็จะมีความงดงาม เขาก็จะอาจจะตีเป็น หลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดได้นะครับ นะเราก็เลยเอาลงไว้ให้เขาดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยให้ดูแค่ใบหน้าพอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูองค์จริงนะครับดูใบหน้าขององค์จริงก่อนนะครับ อันนี้คือธรรมชาติ พระองค์จริงพระแท้เห็นไหมครับ มันผ่านการเวลาแห้ง แล้วก็เป็นผิวลักษณะนี้ไม่ได้นะครับ ต้องผ่านการเวลามาจริงๆนะครับ ถึงจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ น้ำว่านหรือสิ่งต่างๆที่ผุดจากเนื้อพระนะครับ จะเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบ่งบอกอายุ อายุความเก่าของพระนะครับ ที่ผ่านการเวลา เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับ นี่ เราจะเห็นส่วนต่างๆของพื้นผิวเนี่ยจะมีเม็ดต่างๆเห็นไหมครับเม็ดเล็กๆกลมๆสีดำ แล้วก็น้ำว่านสีขาวสีเหลือง ประปนเรียงรายกันไป แต่เม็ดว่านดำๆนี่จะมีเยอะเต็มองค์พระนะฮะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่จะเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยนี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาติ นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในเนื้อพระ นะครับ เม็ดว่านเห็นไหมครับเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าผมนำความรู้มาให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้นิดหน่อย ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ กำลังหลงไหลในพระหลวงปู่ทวดปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ อาจจะลงบ่อยนิดนึง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เอฟ ซี ดูกันไปเป็นประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาดูและกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ